ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เทสซี่มีของดีมาโชว์ <laughs> ได้มาสักหลายวันแล้วนะ สองสามวันแล้ว แต่ว่าเทสซี่ทำงานเหนื่อยก็เลยพักไว้ก่อน อืม ได้แล้วค่ะ มาจากโปแลนด์ อะไรรู้ไหม เทสซี่จะส่งไปเป็นของขวัญให้แม่นะคะ นี่ ให้ดู นี่ค่ะ เป็นเมล็ดพันธุ์ดอกไม้ ยุโรปนะคะ ยุโรป ก็คือปลูกในยุโรป ปลูกในหน้าร้อนได้เลย นี่ สวยไหมทุกคน สวยไหม นี่ ซื้อมาหลายซองเลย เห็นไหมคะ ลูกสาวจะไปโรงเรียนแล้ว เปิดเทอมแล้วค่ะทุกคน ปิดเทอมหน้าร้อนสองเกือบสองเดือน นี่ เห็นไหมคะ สวยไหม นี่เทสซี่สั่งมาหลายดอกเลย ก็แม่เนี่ย ก็จะมีคนไปเยี่ยม ไปเยี่ยมไปหาอะไรอย่างเงี้ย แล้วแม่ก็บอกว่าแม่ก็ไม่มีอะไรของขวัญ ไม่มีอะไรให้เขานอกจากให้ศีลให้พร เทสซี่ก็มีปิ้งมาวันหนึ่ง อืม เทสซี่ชอบดอกไม้ไง ดอกไม้ฝรั่งเศส ดอกไม้ยุโรปเนี่ย ก็เลยปิ้งมา เออ เทสซี่จะซื้อเมล็ดพันธุ์อันเนี้ยไปให้แม่นะ ถ้าใครมาหาแม่เนี่ย นอกจากแม่ให้ศีลให้พรแล้วเนี่ย ก็แม่ก็ให้ของขวัญ เอ้ ให้ของขวัญเป็นดอกไม้ยุโรป ดอกไม้ฝรั่งเศสเนี่ย ให้เขาไปปลูกได้ ปลูกแล้วก็ อือหือ เป็นไงคุณ ดอกไม้อะ ปลูกแล้ว ปลูกแล้วคุณรู้สึกยังไง คุณได้ดูดอกไม้ทุกวันอะ เป็นไง สดชื่นไหม มีความสุขใช่ไหมล่ะ ก็คือแม่เนี่ยให้ความสุขของ ให้ความสุขกับคนนะ ให้ความสุข ให้ความสดชื่นกับคน แล้วก็ถ้าคุณจะไปปลูกขายก็ได้ คุณไปปลูกขายเป็นกระถาง เป็นรายได้ของคุณนะ หรือคุณจะไปขายแบบซอง คุณก็ได้กำไรแบบเท่าตัว อ่า อันนี้ก็เทสซี่ก็ให้เป็นอาชีพเลยนะ <laughs> ของขวัญส่งให้แม่เนี่ย สามารถสร้างอาชีพให้คุณสร้างรายได้คุณเลย ให้คุณไปต่อยอด ให้คุณไปต่อยอดได้นะคะ อันนี้ อ่าเป็น เทสซี่ทำเป็น ซองสุ่ม ดอกไม้ยุโรปก็แล้วกันค่ะ นะซองสุ่มดอกไม้ยุโรปนะคะ ใครสนใจ ก็ สอบถาม ทักมาได้ได้เลย อ่าอันนี้เป็นเหมือนเป็นหญ้า ใครที่มีพื้นที่เยอะๆนะปลูกแบบเป็นหญ้านี่มีดอกสีชมพูขึ้นมา ได้เลย อันนี้ก็เหมือนแบบ เหมือนของกินนะเหมือนผักของกินเลยไหมทุกคน เป็นเป็นซองซองสุ่ม ซองสุ่มนะคะเพราะว่าเทสซี่ให้ราคาที่ไม่แพง ที่จับต้องได้และคุณไปสร้างกำไรได้เทสซี่ซื้อในราคาลดลดมา เพื่อ เพื่อเทสซี่จะมีกำไรด้วย เพื่อเทสซี่จะมีค่าแรง บ้างนะคะไม่เยอะใครอยากได้สนใจ ซองสุ่ม ดอกไม้ฝรั่งเศสก็มีประมาณ เจ็ดถึงเก้า เก้า เก้า ซองนะคะ ที่เทสซี่คิดไว้ ประมาณ ราคาประมาณซองสุ่มละห้าร้อยบาท นะคะ ก็ เทสซี่จะกะราคาทำไปก่อน คือ เทสซี่ก็กะกะว่าเออมันมันจะได้กำไรนะแต่ถ้าไม่ได้กำไรเทสซี่ก็จะ รอบหน้าก็จะดูใหม่ แต่ รอบนี้ก็จัดเป็นแบบนี้เลยนะคะ ก็ เทสซี่ก็หวังว่าแม่จะมีความสุขแล้วก็คนที่มาเยี่ยมแม่เนี่ยก็มีความสุข แล้วก็ คนที่เห็นไอเดีย วันนี้จะซื้อเป็นของฝันของขวัญของฝาก หรือการสร้างรายได้คุณเห็นไอเดียนี้เทสซี่ก็ขอให้คุณโชคดีค่ะ มีรายได้และแน่นอนมีความสุข
Dans une petite boîte euh,
กับ ต้นไม้ดอกไม้
tout en plastique.
บ๊ายบายค่ะ